เทศกาลลอยกระทงก็จะมาอีกแล้วนะคะ มีทุกปีเลย ก็ปีนี้เนี่ย นกก็เลยคิดทำกระทงอีกแบบหนึ่ง หลังจากคราวที่แล้วปีก่อนนู้นนกทำเป็นกระทงที่ใช้ใบตองนะคะ พยายามที่จะใช้วัสดุจากธรรมชาติให้มากที่สุด ก็คือไม่ใช้พวก แม็กพวกอะไรอย่างนี้เลย คราวนี้ก็เลยเอากลีบบัว มาทำ นะคะ เป็นแบบนี้ นะ ก็ถามว่ายากไหม ไม่ยากเท่าไหร่ทำกระทงไม่เป็นก็ลองทำได้เพราะนกก็ลองทำมา กับตอนนี้นี่แหละกับกระทงอันนี้เลยนะคะ ใครจะเอา ตัดปลอยผมใส่เหมือนคราวที่แล้ว แล้วก็เล็บจะตัดใส่ก็ได้นะคะ ตามความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ก็ทำได้แล้วแต่ตามสบายเลย ส่วนวิธีทำจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือหยวกกล้วยหรือต้นกล้วยที่เราตัดตามขนาด ความสูงที่เราต้องการนะคะ ใบตองสำหรับมาติดขอบและติดด้านบนค่ะ ดอกบัว สีตามที่เราชอบ ดอกดาวเรืองหรือดอกไม้อื่นๆตามที่เราต้องการ ไม้กลัด เราจะเริ่มต้นกันด้วยการใช้เจ้าหยวกกล้วยต้นกล้วยที่เราตัดมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เพื่อให้มันสวยงามก็รองด้วยใบตองสักนิดนึงเราก็วัดขนาดนะคะ ใช้ไม้กลัดก็ได้หรือว่าจะเป็น อะไรแหลมๆขีดเส้นรอบวงไว้ นี่นะคะ แล้วจากนั้นก็ ตัด ได้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เอามาวาง แล้วก็ใช้ไม้กลัด กลัดลงไปเพื่อให้มันติดอยู่กับที่ วิธีพับกลีบนะคะบัวนี้อาจจะพับกลีบยากหน่อยเพราะว่าเวลาเราเอามา ใส่ในกระทงเราจะต้องให้มันก้านแข็งนิดนึงนะคะไม่งั้นกลีบจะขาดนะ ก็พับเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วก็ทบอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หรือจะพับแบบไหนก็ได้ที่ลองพับดูแล้วคิดว่ามันแบบน่าจะใช้ได้อะ แบบนี้แล้วก็พับตรงก้านที่แข็งๆเนี่ยนะคะขึ้นมา นี่นะคะพับแบบนี้ แล้วก็มาติดข้างๆ ใช้ไม้กลัดนะคะ หักครึ่งแต่ว่าอย่าให้ขาด แล้วก็ปักลงไป อันนี้มันอ่อนเดี๋ยวเอาใหม่ ก็ประมาณนี้เสร็จก็ทำให้ครบรอบวงแล้วก็ใช้กลีบเล็กๆไม่ต้องเล็กมากหรือว่าจะเล็กเลยแบบนี้ มาสับหว่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวนกก็จะทำไปเรื่อยๆจนครบรอบวงแล้วก็เดี๋ยวสับหว่างแล้วก็มาทำตัวด้านบนนะคะ เดี๋ยวนกจะทำสับหว่างให้มันครบรอบวงนะคะแล้วเดี๋ยวมาเริ่มทำข้างบนกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นกระทงที่นกทำเสร็จแล้วนะคะก็เอาใจกลางของดอกบัวที่เราแกะกลีบออกแล้วมันก็จะเหลือนิดหน่อยตรงนี้นะคะคือจะเอาออกหมดเลยก็ได้หรือว่าจะเหลืออยู่แค่ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอามาไว้ตรงกลางแล้วก็ปัก จากนั้นเพื่อให้ดูกระทงของเราดูแบบมีดอกไม้เยอะๆหน่อย จริงๆจะเป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าดาวเรืองก็ สีสวยสดใสนะคะ ก็เอามาโรย รอบๆเพื่อบังเจ้าไม้กลัดของเรา ค่อยๆใส่ลงไป ใครไม่ชอบกลิ่นดาวเรืองก็อาจจะต้อง ไปหาดอกไม้อย่างอื่นนะ แต่ถ้าใครโอเคกับกลิ่นก็ใช้ดาวเรืองนี่แหละนกว่ามันสวยดี สีสวยด้วย จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ทำยากเท่าไหร่นะคะ นกก็เพิ่งมาลองทำเอานี่แหละ ครั้งนี้ครั้งแรกเลยที่ทำกระทงจากกลีบบัว เห็นเขาทำเอาดอกบัวไปลอย เอาที่เป็นดอกแล้วก็พับกลีบแล้วไปลอย ก็เลย เอ๊ะ แล้วถ้าเอากลีบบัวมาทำ เป็นกลีบกระทงเลยจะเป็นยังไง ก็ออกมาได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้ากลีบสีเขียวๆหน่อยอย่างเงี้ย มันจะแข็งนิดนึงก็จะ คงรูปได้ดีกว่ากลีบที่เป็นสีขาว มันจะ เหี่ยวง่ายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว กระทงของเราไม่ตรงไหนแหว่งหรือเปล่า เดี๋ยวใส่เพิ่มเข้าไปนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ